สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารแบบบ้านๆค่ะ วันนี้เป็นอ่อมปูนารสเด็ดนะคะ หอมๆผักขะแยงค่ะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยจ้าค่ะขั้นตอนแรกค่ะ ได้ปูนามานะคะ ขุดมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาแกะแยกตัวแล้วก็กระดองออกนะคะ ส่วนกระดองค่ะเขาก็จะมีมันติดอยู่นะคะ แล้วก็จะใช้หางช้อนค่ะเขี่ยออกให้หมดเลยนะคะ ปูนาช่วงนี้นะคะ เป็นปูนาที่มันแล้วก็อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ ใช้หางช้อนค่ะเขี่ยมันปูออกให้หมดค่ะ ได้ที่แล้วต่อไปเราก็จะนำตัวนะคะ มาตำนะคะ ตำเพื่อเอาเนื้อปูให้เยอะที่สุดค่ะ ส่วนกระดองนะคะ เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ไม่เอา บางคนเขาก็ตำรวมกันนะคะ แต่เราไม่ตำนะคะ เราจะตำเฉพาะตัวปูนะคะ ส่วนกระดองก็จะเอาทิ้งไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตำให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เนื้อปูให้เยอะที่สุดค่ะพอตำละเอียดได้ที่แล้วค่ะ ก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ หนึ่งแก้วค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการกรองนะคะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ ส่วนกากที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมาตำอีกรอบค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปในครกเลยค่ะ เดี๋ยวจะตำอีกรอบสองค่ะ ก็ตำเหมือนเดิมนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะละเอียดได้ที่เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ หนึ่งแก้วเหมือนเดิมนะคะก็กรองเอาแต่น้ำเหมือนเดิมค่ะ ส่วนรอบนี้นะคะ เราก็จะทิ้งกากไปเลยนะคะ จะตำแค่สองรอบค่ะ เพื่อให้ได้เนื้อปูเยอะที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นวิธีการทำอ่อมปูนานะคะ นำน้ำปูใส่หม้อนะคะ แล้วก็นำมาตั้งไฟค่ะ จากนั้นก็รอให้หม้อเดือดค่ะ หม้อเดือดดีแล้วค่ะ ใส่มันปูลงไปนะคะ ตามด้วยผักที่เราชอบค่ะ วันนี้ใส่ผักกาดขาวแล้วก็ผักชีลาวนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ จากนั้นเราก็รอให้หม้อเดือดอีกรอบนะคะ หม้อเดือดดีแล้วนะคะ ผักก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมปรุงรสกันนะคะ ปรุงรสด้วยชูรสค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ เพิ่มความนัวค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเราก็ชิมรสดูนะคะ ชิมรสดูตามความชอบค่ะ รสชาติได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มความหอมด้วย ผักขะแยงค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ อืม หอมมากค่ะ จากนั้นเราก็ ยกออกได้เลยนะคะ ยกออกแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการทำอ่อมปูนารสเด็ดนะคะ เมนูง่ายๆบ้านๆแต่อร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ